อ้าว ดับเฉยเลย อ้าว <laughs> แบตหมดอีก สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่บัวเชษครับ ยังอยู่กับทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์บัวเชษ กับงานหน้าฝนครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มีแต่ รถประจำทีมงานครับที่มาวิ่งประมาณ หกคันได้ครับ ไกลเต็มแล้วครับ หน้าลีด ทรงตระอครับทรงนี้ ไป ลุยป่าครับ อยู่เขต ชายแดนเลย เลยไปอีกหน่อยก็ เป็นประเทศเพื่อนบ้านครับ รุ่นสิบเอ็ดครับ รอๆเลย คันนี้ถอยมามือสองครับคันนี้ รถใช้งานน้อย ตอนนี้ก็น่าจะ สามพันชั่วโมงได้ครับ ถึงไหม สามพันชั่วโมง <laughs> น่าจะถึงอยู่ครับ มีงานตลอด นิ่มๆครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะ สี่สูบเทอร์โบครับ การกิ่งไม้ ต้นอะไรไม่ทราบ ใบเหมือนต้นมะขามเลย อ๋อตอเบอเร่อเลย ทีมงานนี้เขามีรถขุดสองคันครับ จะมี เอส เค สองร้อย เอ่อ น่าจะจอดครับ เอส เค สองร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ มีอยู่สองคันครับ เอส เค สองร้อย นี่ถอยมาป้ายแดงเลยครับ ถอยป้ายแดงเลย ถือว่า สุดยอดเลยครับทีมงานนี้ เป็นทีมงานใหญ่อีกทีมงานหนึ่งครับ ของอำเภอบัวเชษฐ์ ต่อไม้อย่างใหญ่เลย เผาถ่านพอดีครับ ใหม่ล่าสุด ก็มีอีกรุ่นใหม่อีกตัวหนึ่งคือร้อย เอส เค ร้อยสามสิบครับ เออโซนนี้ยังไม่เคยเห็นเลย ยังไม่มีเลยครับ ยังไม่มีใครเล่นเลย เอออีกไม่นานก็อาจจะมี ให้ชมกันครับ เอส เค ร้อยสามสิบ เอ่อในเขตสุรินทร์ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีใครใช้เลย ส่วนใหญ่ก็มีแต่รุ่นนี้ครับ ร้อยสี่สิบ ไปทางไหนก็เจอ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับ ถือว่าอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ไปทีมงานไหนก็เจอ เฮ้ย เออทักทายครับ ทักทาย เออ ต้องจัดแตรลมเลยเนี่ย เออ ของแท้ครับ ราวไฟนี่ก็เป็นของช่างอันนะ มาจัดให้ครับ ช่างอันอีสานใต้ดำแต่ง หรือทีเด็ดอูช่างอันครับ มาจัดราวไฟให้ แต่ก็ทำนานแล้วแหละ แต่หลายเดือนแล้ว โอ้ดินสวยๆเลยครับ เดี๋ยวรอชมรถดำคันต่อไปครับ มาชมอีกรอบครับ เสียงหวีด ดังเพราะมากเลย ฤดูฝนฤดูกาลนี้นาดินนี่หายากมากเลยครับ เนี่ย อันนี้เป็นดิน พื้นที่สูงครับที่ไม่ได้ทำนาครับ ลอกลงอีก สองเมตรได้ ถือว่าลึกมากเลยครับ ฝาท้ายไม่ปิดด้วยครับ ท้ายระเบิด <laughs> โอ้ งานเที่ยวนี่ ถ้าแถวเมืองนี่แค่นี้ครับ พอประมาณแค่นี้แหละ แต่อยู่นี่ โอ้โห จัดเต็มเลย อ๋อ งานเที่ยวเขาใส่ยังเยอะ เอาลุยครับผม เต็มเรียบร้อย โอ้ ประตู ไปเจออะไรมาเนาะ อ้าว ดับเฉยเลย อ้าว <laughs> แบตหมดอีก ไดไม่ชาร์จแล้วเนี่ย โอ้ ได้อยู่ โอ้ยังเดินเลย โอ้โหทางยังหนืดเลยครับ เอ้า พ่นหมึกโชว์ด้วย